จะตออออนนรรัับย่่างงงดีไ้เเืกเลสวัสดีค่ะพบกับเราสองคนในรายการอลองว่าดูง่ายเจนวันนี้ขอเสนอตอนระยึกระยืนทำไมขึ้นมาทำงานสายแฉ่โอ้ยรถติด,ดระยึกระยืนระเด้ว,วันนี้ตอนเช้าเนาะคนเขารีบไปทำงานไปเรียนกันเด็ก อะยึกละย้นมีความหมายในภาษากลางว่ายุ่งเหยิงพันกันขวักควายขอบคุณแหล่งข้อมูลพจนาะะนุกรมภาษาโบราชของดรเมธเมธการุณจิตมากๆค่ะสาโลราชประจำวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะพอจะเดากันได้ไหมว่าคำนี้แปลว่าอะไรใครเดาถูกคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะตอนหน้าจะนำเสนอสกโพราชทำไหน ติดตามรับชมด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด, like, กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีจ้า